ปัญหาสิ่งแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศในปัจจุบัน เป็นเรื่องที่เราทุกคนควรให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง การบินไทยตระหนักถึงความสำคัญนี้จึงมุ่งเน้นการดำเนินธุรกิจควบคู่กับการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยได้มีเป้าหมายผลักดัน และสนับสนุนให้เกิดกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมในทุกมิติ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญตามกรอบยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนของบริษัท ภายใต้แนวคิด อี เอส จี ที่ให้ความสำคัญใน สาม มิติ ได้แก่
Environmental Social และ Governance เพื่อเติบโตอย่างยั่งยืนมั่นคงในระยะยาว
ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคมโลก ซึ่งกลยุทธ์ในการพัฒนาอย่างยั่งยืนของการบินไทย มีหลักสำคัญ สาม ประการ ได้แก่ From Plane to Planet การบินไทย บริหารจัดการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เช่น การปรับปรุงฝูงบิน เลือกใช้เครื่องบินที่มีประสิทธิภาพ ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ การใช้น้ำมันอากาศยานแบบยั่งยืน หรือ ซาฟ รวมถึงการจัดการวัสดุที่บริการบนเครื่องบินที่เสื่อมสภาพหรือไม่ได้ใช้งานแล้ว มาผ่านกระบวนการรีไซเคิล อัพไซคลิง หรือนำนวัตกรรมมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ ภายใต้โครงการ
Zero Waste Living by Thai
ออกจำหน่าย From Waste to Wealth การเปลี่ยนวัสดุไม่ได้ใช้งานแล้ว หรือเสื่อมสภาพแล้วให้มีมูลค่า
เพื่อต่อยอดโอกาสในการเติบโตทางเศรษฐกิจร่วมกับชุมชน และสังคมแวดล้อม เพื่อสร้างความมั่นคง และมั่งคั่งอย่างยั่งยืน
From Purple to Purpose.
จากสีม่วงอันเป็นเอกลักษณ์ของการบินไทย สู่การดำเนินธุรกิจอย่างมีเป้าหมาย
เรายกระดับมาตรฐานองค์กร ด้วยหลักบรรษัทภิบาลที่โปร่งใส
ตรวจสอบได้และยึดมั่นในความรับผิดชอบต่อสังคม นอกจากการบริการที่ดีแล้ว เรายังส่งเสริมผลิตภัณฑ์จากผู้ประกอบการท้องถิ่นผ่านบริการเอื้องหลวง
เพื่อสร้างรายได้สู่ชุมชน ยกระดับคุณภาพชีวิต และเปิดโอกาสให้ผลิตภัณฑ์ของไทย ได้ออกสู่สายตานานาชาติ
การบินไทยให้ความสำคัญกับการพัฒนาที่ยั่งยืน การสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นในทุกมิติ ควบคู่ไปกับการมุ่งมั่นดำเนินธุรกิจด้วยความรับผิดชอบ เพื่อโลกที่ดีขึ้น
มีอากาศที่สะอาด
และสิ่งแวดล้อมที่ดีเพื่ออนาคตและคนรุ่นหลังต่อไป